วันนี้นะคะก็จะมาอธิบายสไลด์ถาวรของ Phylum Platyhelminthes ค่ะ เริ่มจากคลาสแรกนะคะคือคลาส Turbellaria ค่ะ คลาส Turbellaria นะคะก็จะเป็น Planaria whole mount ค่ะ ในรูปนี้นะคะก็จะเห็น pharynx เห็น gastrovascular cavity นะคะ เห็น eye spot แล้วก็เห็น auricle ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคลาส Trematoda ค่ะ ก็จะเป็นพยาธิใบไม้นะคะ ในพยาธิใบไม้ก็จะเห็นระยะไข่ค่ะ ระยะ miracidium นะคะ ก็จะเจอ cilia ที่เป็นสีเขียวๆอยู่รอบๆนะคะ ระยะ redia นะคะ ก็จะมีลำตัวที่ยืดยาวขึ้นนะคะ แล้วก็เซลล์เนี่ยจะอยู่กันเป็นก้อนๆค่ะ ระยะ cercaria ค่ะ จะคล้ายถั่วงอกนะคะ ระยะ metacercaria ก็ระยะนี้จะมีการสลัดหางทิ้งค่ะ แล้วก็มีการสร้างผนังหุ้มตัวขึ้นมาค่ะ แล้วก็รูปสุดท้ายนะคะ จะเป็นระยะที่ตัวเต็มวัยค่ะ คลาสสุดท้ายนะคะคือคลาส Cestoda ค่ะ ก็ระยะนี้คลาสนี้นะคะจะเป็นพยาธิตัวตืดค่ะ ก็จะเห็นทั้งstrobilu นะคะ sucker hook แล้วก็ rostellum ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะจะมีปล้องทั้งหมด 3 ชนิดนะคะ คือ 1 immature proglottid นะคะ ก็จะเป็นปล้องที่เกิดใหม่ค่ะ อวัยวะเนี่ยก็กำลังโต 2 จะเป็น mature proglottid นะคะ ก็จะอวัยวะต่างๆเนี่ยโตเต็มที่แล้ว แล้วก็สามารถทำหน้าที่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ปล้องสุดท้ายนะคะก็คือ gravid proglottid นะคะ ปล้องนี้ก็จะเต็มไปด้วยไข่ค่ะ